สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพยากรณ์นะครับ ล่วงหน้านะครับ แบบภาพรวมนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ประจำเดือนเมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ แล้วนะครับยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวท่านเองนะครับ ให้รีบเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจะได้มีประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ ในการที่จะเอาการพยากรณ์แบบภาพรวมเนี่ยไปประกอบนะครับ การตัดสินใจนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรู้ลัคนาของตัวเองจริงๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ถ้าสอบถามลัคนานะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะดูดวงอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ในการที่จะสอบถามลัคนาก็แอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอดไซน์ นะครับ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ถ้าใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ให้แจ้งนิดนึงนะครับว่าอยากทราบลัคนานะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่งชื่อ สองวันเดือนปีเกิด สามเวลาเกิด สี่จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงลัคนาและแจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่นำลัคนาราศีที่ถูกต้องและเป็นตัวคุณจริงๆนะครับ ไปทำการเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเกิดนะครับ อันนี้ทางคนที่ต้องการจะผูกดวงลัคนาก็ต้องไปหาข้อมูลตรงนี้มาให้อาจารย์ด้วยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อาจารย์จะใช้เวลาในการผูกดวงก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ติดธุระอะไร แต่ถ้าตอนนั้นยังว่างอยู่ก็จะทำการผูกแล้วก็แจ้งกลับให้เลยนะครับ แล้วถ้าใครดูคลิปของอาจารย์นะครับ แล้วสนใจนะครับ ที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็แจ้งนะครับข้อมูลนะครับกับทางอาจารย์ได้เลยนะครับ แต่สำหรับท่านที่เคยดูดวงกับอาจารย์แล้วนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้แจ้งแค่ชื่อแล้วก็ทำการโอนเงินอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งสลิปมาแล้วก็นัดวันเวลาได้เลยนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และถ้าท่านใดนะครับ ที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับ ว่าสนใจในเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ อาจารย์ต้องการทำให้เสร็จข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องกลั่นกรองออกมาให้ดีนะครับ อาจารย์ก็จะนำลงนะครับ ยังไงก็อดใจนะครับ รอนะครับ อีกสักพักนะครับ อาจจะพักใหญ่ๆนะครับ เพราะช่วงนี้อาจารย์จะรีบพยากรณ์นะครับ ล่วงหน้านะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี่นะครับ ก็ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะจบลงไปแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังรู้สึกว่ายังแย่ ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับเวลาที่ผ่านๆมานะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ กับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่าไปยึดติดกับมันนะครับตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็อยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับในการที่เราจะต้องสู้ลุยฟันฝ่านะครับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ลุยนะครับ ในสิ่งที่คิดว่ามันกำลังจะดีในอนาคตเพื่อให้มันก่อผลที่ดีสำหรับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลไว้เท่านี้นะครับกลับเข้ามาว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับมีดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์นะครับแล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนตั้งแต่สิบห้ามีนาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึงเจ็ดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแล้วจะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะนะครับในช่วงแปดเมษายนนะครับไปจนถึงสามพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการงานในช่วงเดือนเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ถือเป็นการงานที่ มีเกณฑ์ดีนะครับแล้วมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงในเรื่องการงานค่อนข้างชัดเจนนะครับเหตุผลที่อาจารย์พูดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะครับกัมมะสุภะก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการงานเรานะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายนะครับที่ทางชาวลัคนาราศีสิงห์ได้คาดหวังไว้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับและพอหลังจากวันที่แปดเมษายนไปแล้ว ดาวเจริญภพกัมมะดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรนะครับในเรือนภพกัมมะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงและก็ดีนะครับ ตลอดทั้งเดือนเมษายนอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับและอีกมุมหนึ่งที่ยิ่งค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือในเดือนเมษายนนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะครับเป็นดวงที่สามนะครับที่จะยกย้ายในเดือนเมษายนนะครับในช่วงวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ยกย้ายนะครับออกจากเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเข้าสู่ภพสุภะ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการงานมีมุมที่ดีมีเกณฑ์มั่นคงชัดเจนนะครับและมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ก็ขอ เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับสู้ลุยให้เต็มที่งานคุณมีโอกาสมั่นคงและประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ฟังแบบนี้แล้วนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รู้สึกว่าโอ้ที่ผ่านมามันรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกแย่จากนี้ไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วก็ขอให้ลุยให้เต็มที่ตั้งใจให้เต็มที่นะครับตั้งสติให้ดีแล้วลุยให้เต็มที่นะครับ ที่อาจารย์พูดแบบนี้เพราะอะไรครับเพราะวันนี้วันที่จะบันทึกรายการอยู่นะครับตรงกับวันเสาร์ที่สามธันวาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอย่างน้อยใครที่มีโอกาสได้มาติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับช่องทางนี้จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยสองเดือนอยู่แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการทำนายล่วงหน้าอย่างน้อยสามเดือนนะครับสำหรับ ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสได้เตรียมความพร้อมเตรียมตัวเมื่อเรารู้ว่ามันมีสิ่งที่ดี รอเราอยู่ข้างหน้าแล้วจะมัวรออะไรครับ อะไรที่มันเคยทำให้เราท้อแท้สิ้นหวังนะครับ ก็ปล่อยมันไปซะ ปล่อยมันไปกับปี นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเหลือเวลาไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ ก็จะหมดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว เพราะฉะนั้น ตั้งสติให้ดี ลุยให้เต็มที่ การงานชาวลัคนาราศีสิงห์มีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับ คราวนี้จะประสบความสำเร็จมากน้อยอย่างไร หรือจะดีมากน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม ชัดเจนนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีและการเงินจะเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธณปัจจุบันนะครับ โคจรอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ ของพื้นดวงชะตานะครับ กดุมภะสุภะนะครับ ในช่วง สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าการเงินตลอดทั้งเดือนเมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมุมมีเกณฑ์ที่ดี การเงินมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงมั่งคั่งชัดเจนนะครับ แล้วมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จจากงานนะครับ แล้วก็ผลิดอกออกผลนะครับ ทำให้เรามีทรัพย์มากขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนในช่วงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับ ก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูเองนะครับ ก็ ยังจรนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ ได้ คู่ธาตุลมนะครับ กับเจ้าเรือนนะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มาก่อนหน้านี้ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จนถึง สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับ ก็คือดาวราหูโคจรอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับ นั่นหมายความว่าในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นรู้แบบนี้แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สบายใจนะครับ จะได้รู้ว่าโอ้เรามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีเนาะ จากนี้ไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของความรักคู่ครองหุ้นส่วนนะครับ ยังมีอีกมุมหนึ่งนะครับที่ชัดเจนนะครับว่า มีดาวใหญ่นะครับที่ยกย้ายไปตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็คือดาวเสาร์นะครับ ยกย้ายนะครับ ไปอยู่ในราศีกุมนะครับ ซึ่งเล็งลัคนานะครับ ราศีสิงห์นะครับ เพราะฉะนั้นได้กินพินทุบาทนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนมันก็มีทั้งมุมที่ดีนะครับ แล้วก็มีมุมที่ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ปัญหาอาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง แต่อย่างน้อยเนี่ย ดาวเสาร์พอโคจรเข้าไปในราศีกุมปุ๊บได้คู่มิตรใหญ่กับเจ้าเรือนนะครับ ปัญหาอุปสรรคอาจจะพบเจอได้นะครับ หรืออาจจะมีปัญหาได้มีเกณฑ์มีปัญหาแต่อย่างน้อยก็ผ่านไปได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นบททดสอบใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้พื้นดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ เหตุผลที่อาจารย์บอกว่าต้องตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดเพราะอะไรครับ เพราะว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วมีดาวใหญ่ยกย้ายถึงสี่ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผล สำคัญอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับพื้นดวงชะตาเรานะครับ ก็ต้องมาเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่าพื้นดวงใครดวงมันนะครับ บางทีดาวใหญ่ยกย้ายอาจจะดีมากสำหรับบางคน หรืออาจจะไม่ดีสำหรับบางคนก็ชัดเจนนะครับ มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ ในช่วง สิบห้า มีนาคมนะครับ จนถึง สิบสาม เมษายนนะครับ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ช่วงเวลานี้นะครับ แต่ยังไงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ย แต่พอวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ขอให้รู้และเข้าใจไว้แบบนี้นะครับ จะได้มีขวัญและกำลังใจนะครับ จากที่มันเคยไม่ค่อยดี มันเคยแย่ เราก็มาโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็ลุยให้เต็มที่ ยังไงมันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในช่วงเดือนเมษาชัดเจนนะครับ แล้วการเงินก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ส่วนอุบัติเหตุนะครับ ก็ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดี ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่า อะไรก็แล้วแต่มันผ่านไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรานำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วนะครับ มา ปรับปรุงแก้ไข และทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อก้าวต่อนะครับ สู่อนาคตนะครับ ที่มั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดี อย่าไปยึดติด แล้วก็เดินหน้าลุยให้เต็มที่นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดี ละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ